MotoGP สนามที่ แปด อารากอนกลางปีจบลงไปแล้วครับ ด้วยชัยชนะแบบม้วนเดียวจบ แล้วก็เป็นการคว้า Perfect Weekend ของมาร์ค มาเกสใน MotoGP นะครับ ก็แน่นอนครับ มาร์คออกสตาร์ทจาก pole และไม่มีใครที่สามารถแซงเขาได้เลยครับ คว้าแกรนด์สแลมได้จากการที่ออกตัวจาก pole นำทุกรอบและก็ชนะการแข่งขันครับ นอกจากนี้มาร์ค มาเกสเองครับก็ยังสามารถที่จะทำสถิตินะครับด้วยการที่เร็วที่สุดในทุกช่วงของการแข่งขันนะครับตั้งแต่ free practice ที่ หนึ่ง รอบ practice free practice ที่ สอง ครับคว้า pole position แล้วก็ทำลายสถิติของสนามแห่งนี้ รวมไปถึงการคว้าชัยชนะการแข่งขันในรอบ sprint และก็การซ้อมในรอบ warm up ก่อนจะมาคว้าชัยชนะแบบหมดจดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมครับของมาร์ค มาเกสทำให้คะแนนสะสมของเขานั้นยืดห่างออกไปอีก อันดับ สอง เป็นของอเล็กมาเกสน้องชาย ซึ่งก็สู้กันได้ดีกับฟรานเชสโกบัญญาย่าครับ บัญญาย่าสตาร์ท grid ที่ สี่ กลับมาอยู่ใน feeling ที่ดีของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เจอปัญหาด้าน feeling กับตัวรถแข่งอย่างมาก เหตุการณ์นี้ครับก็น่าจะเกิดจากการที่บัญญาย่าเองนั้นได้ออกมายอมรับสภาพแล้วก็เรื่องของการปรับ mentality ปรับทัศนคติของตัวเองนะครับว่า อยู่ที่จุดไหนและทำใจยอมรับว่าต้องลืมรถแข่ง จี พี ยี่สิบสี่ ให้ได้ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับ จี พี ยี่สิบห้า สนามนี้กลับมามี feeling แล้วก็มีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของฟรานเชสโกบัญญาย่าจบอันดับ สาม บนโพเดียมครับ อันดับที่ สี่ เป็นของเปโดรคาสตาครับ สู้ได้ดีในช่วงแรกของการแข่งขันนะครับ ไล่บูอยู่กับเปโกบัญญาย่าผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่หลายครั้งครับ สุดท้ายก็race pace ไม่ไหวครับ รถแข่งยังต้องพัฒนาอีกเยอะสำหรับ เค ที เอ็ม จบอันดับ สี่ อันดับที่ ห้า ครับเป็นของฟังโกมอร์เบลลี่ครับ อันดับที่ หก เฟมินาเรเกต่อสู้ได้ดีมากครับในกลุ่มกลางแล้วก็มีลุ้นที่จะไต่ไปถึงเกือบจะถึงกลุ่มที่ลุ้นโพเดียมครับ แต่ว่า race นี้ในฐานะ rookie ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับเฟมินาเรเก โจอันเมียจบการแข่งขันในอันดับที่ เจ็ด ครับ หลังจากที่อกหักนะครับ พลาดโดนตัวของแจ็คมิลเลอร์ชนในรอบ sprint วันนี้เอาเอ่อตัวของเมียเนี่ยสามารถจบการแข่งขันในอันดับที่ เจ็ด ได้แล้วนะครับ รวมไปถึงว่านี่คือการที่ตัวเขาเองจบอันดับที่ดีที่สุดในฐานะนักบิด Honda ด้วย ต่อด้วยอันดับที่ แปด ครับ เป็นของเบสเซคคีไล่ขึ้นมาจากท้ายเลยครับ อันดับ เก้า ฟาโบดิทีอานันโตนิโอ สนามนี้ ราอูเฟรนเดสจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบ ส่วนนักบิดจากยามาฮ่าครับ น่าเสียดายที่ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นล้มไปขณะที่ลุ้นอยู่ในกลุ่ม top สิบ ครับ จังหวะล้มก็อยู่ในอันดับที่ เก้า ก็กลายเป็นว่าอเล็กซ์รินจบการแข่งขันอันดับ สิบเอ็ด บาสเซนินี สิบสอง ออกุสโต เฟรนเดส สิบสาม แจ็คมิลเลอร์ สิบสี่ มิเกล โอลิเวราจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบห้า ครับ ก้อง-สมเกียรติจันทรา race นี้ครับเริ่มปรับตัวเข้ากับรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เวอร์ชั่นเดียวกันกับนักบิด Honda คนอื่นๆได้ดีมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจากการซ้อมและ qualify รวมถึง sprint จะไม่ได้ทำได้ดีนักครับแต่ว่าในการแข่งขันรอบ main กลางปีก้องออกตัวได้ดีเกาะไปกับกลุ่มนะครับไล่ตามอยู่กับซาบาโดรีแล้วก็แซงซาบาโดรีขึ้นมา สุดท้ายครับก้องเองก็สามารถที่จะยกระดับ race pace ของตัวเองทำความเร็วต่อรอบได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยืนพื้นได้ดีนะครับจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบหก ครับก็ พลาดการคว้าแต้มไปแค่นิดเดียวครับอีกหนึ่งอันดับครับ ส่วนซาบาโดรีจบการแข่งขันอันดับที่ สิบเจ็ด มาริกเบียเลสพลาดล้มครับนำรถลุกขึ้นมาแข่งต่อจบอันดับที่ สิบแปด ครับส่วนที่ไม่จบ race ไปก็จะมีฟาบิโอกาตาโรแบรดบินเดอร์และก็โยฮันซาโก้ครับ ผ่านการแข่งขัน race นี้ครับในกลุ่มนำมาร์คมาเกสขยับหนีออกไปอีกแล้วครับมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม คะแนนรั้งจ่าฝูงนำโด่งๆเลยนะครับอันดับที่สองห่างออกไปเป็นอเล็กมาเกสครับน้องชายตามอยู่ สามสิบสอง คะแนน ในขณะที่เปโก้บานาย่าครับคุณผู้ชมโดนยื่นออกไป เก้าสิบสาม คะแนนแล้วสามคนนี้ครับต้องมาดูว่าทั้งเปโก้แล้วก็อเล็กมาเกสจะบีบระยะเข้าไปหามาร์คมาเกสได้แค่ไหนรวมไปถึงมาร์คมาเกสจะมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นหรือไม่ขณะที่ก้องสมเกียรติจันทรายังคงต้องลุ้นแต้มแรกและก็ลุ้นในเรื่องของพัฒนาการกับรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี และการแข่งขันใน MotoGP ต่อไปครับการแข่งขันสนามต่อไปของ MotoGP ครับก็จะไปดวลความเร็วกันที่ประเทศอิตาลีครับที่สนามออโตโดโมอินเตอร์นาซินาเลเดลมูเจลโลในประเทศอิตาลีครับ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ เว้นกันหนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะไปแข่งกันที่อิตาลีกับอิตาเลียนกลางปีก็ติดตามกันให้ดีครับส่งแรงใจเชียร์นักแข่งไทยและนักแข่งที่คุณชื่นชอบครับ